ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ คุณแม่วันนี้ไลฟ์เป็นงานเข้าใหม่นะคะ เป็นผ้าเข้าใหม่ค่ะ ราคาพันหกนะคะ ลูกค้าจะได้ถามเหมือนกันว่าคุณแม่ผ้าแต่มาแต่ละเที่ยวจะราคาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า มันเป็นผ้าหลุดจำนำค่ะ แล้วแต่ เวลาทางกลุ่มแม่บ้านเอามาจำนำก็มันจะ เหมือนแบบว่าแล้วแต่เราจะเรียก เก็บเอาเงินจากคนที่จำค่ะ ไอ้พ่อค้านั่นแหละค่ะ ค่ะ เอาเงินสูงก็เวลาหลุดคุณไอ้ลูกค้าก็ต้องได้เป็น ผ้าราคาจะแตกต่างกันอยู่นะคะ ค่ะ เที่ยวที่แล้วก็พันห้าเที่ยวนี้เป็นพันหกค่ะ แต่ลายจะไม่เหมือนกันนะ ค่ะ เพราะว่าทางเฒ่าแก่เขาก็คัดเหมือนกัน คัดลายผ้าเหมือนกันนะ ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้มันจะทำยากทอยากนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เป็นผ้าค่ะ เป็นเหมือนลายโฮนประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกราคาอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยไอ้พันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เป็นราคาผ้าหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสวยนะคะ ค่ะ เอาไปฝากญาติผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ เป็นลายแบบค่ะ เพราะว่า ค่ะ แต่ละเที่ยวผ้าเข้าไม่เหมือนกันนะคะ เที่ยวนี้หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เขาก็คัดเกรดเหมือนกันค่ะ เฒ่าแก่เขาก็คัดผ้าเหมือนกันนะ ค่ะ ตามที่คุณแม่ดูค่ะ คัดราคาพันห้ากับคัดราคาพันหกนะคะ ค่ะ ลูกค้าอย่างงงราคานะคะ เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันแต่ละเที่ยวค่ะ ผ้าเข้าแต่ละเที่ยวนะคะ เมื่อวานคุณแม่เข้าไปร้านค่ะ ไปได้มาชุดใหม่เนี่ยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ลายนี้ค่ะ เป็นลายดอกมะลินะคะ ค่ะ ลายเก่าลายโบราณของเราค่ะ ลายดอกมะลิค่ะ ค่ะ ความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะ ความยาวความกว้างค่ะ จากมาตรฐานค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ ถ้าทอผ้าไม่ถึงสองเมตรทางร้านเขารับซื้อรับจำเขาจะไม่รับนะคะ ค่ะ ต้องถึงสองเมตรค่ะ คนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้นะคะ ค่ะ ลายนี้ค่ะ เป็นลายดอกมะลิค่ะ พื้นผ้าเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายเก่าลายโบราณนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ คุณแม่ติดปากราคาหนึ่งพันห้าค่ะ อันนี้สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ สวยค่ะ ลายสร้อยดอกหมากนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ พื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ อ่า คุณแม่จะยกสูงนะคะ เวลายกสูงสีอาจจะเพี้ยนนิดหนึ่งนะคะ บางทีก็แสงเข้านะคะ อันนี้สีกิ่งนะคะ เวลาคุณแม่ยื่นเข้ามาแบบนี้ค่ะ เป็นสีกิ่งค่ะ ค่ะ ลายสร้อยดอกหมากค่ะ จะไปให้คุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่ ค่ะ ที่ถูกที่สุดค่ะ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นลายสร้อยดอกหมากค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ผ้าพวกนี้นะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
ก็ได้ไปร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ลายสร้อยดอกหมากนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะ
ค่ะภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ ให้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ จะได้ส่งภาพให้ดูค่ะ ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ ให้ลูกให้หลานเราทำให้นะคะ อันนี้เป็นชายครุยนะคะเขาเรียกว่า ไอ้หน้านางค่ะหน้านาง หน้านางปูมค่ะ เป็นชายครุยนะคะ มันจะติดมานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกผ้าค่ะ สีนี้ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเทามุกค่ะ สวยค่ะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพัน หกร้อยบาทนะคะ เป็นค่ะ อันนี้ค่ะมีครุยค่ะ หน้านางปูมมีครุยนะคะ ค่ะลายจี้เพชรค่ะ
นะครับได้ไปร่วมจัดเตรียมสถาน
ค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เลือกผ้าค่ะ มันจะมาในระบบไหนคุณแม่ก็คือระบบไหนก็คือขายไปตามที่ผ้ามานะคะ
ก็เรียนเชิญ
ค่ะ เป็นชายครุยนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นหน้านางปูมค่ะ สีเทามุกค่ะ ค่ะชายครุยค่ะ ผืนนี้แต่คุณแม่ไม่คาดแยกนะคะ ผ้าชายครุยจะไม่ได้ราคานี้นะคะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะผืนนี้เป็นค่ะ เป็นลายเต่างับค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ผ้าสามตะกอความยาวสองเมตรค่ะ ค่ะลายเต่างับนะคะ ค่ะจะลายค่ะ วนไปวนมาอย่างนี้ค่ะ การทอผ้าไหมนะคะ กลุ่มแม่บ้านก็เลือกลายมาก็แบบวนไปวนมานะคะ
นะครับ
ค่ะ มันก็ถ้าแกะออกลายใหม่เรื่อยๆ ก็บางทีก็มัดไม่ได้นะคะ ถ้าลายใหม่นะคะ ค่ะ การมัดหมี่เนี่ยค่ะ จะมัดยากค่ะ ลายเต่างับค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ผ้าสามตะกอทอมือวันนี้ คุณแม่ขายในราคาพันหกร้อยบาทนะคะ เป็นงานเข้าใหม่นะคะ
คนละบ้าน
ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาท คุณแม่กลับภาพเร็ว
ฉะนั้นก็ประชาสัมพันธ์
ค่ะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งนะคะ แอดไลน์ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ถ้าเบอร์โทรคุณแม่ใส่เบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปนะคะ แต่เราตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ โทรมาบางทีคนแก่ก็ทำไลน์ไม่เป็นคือลูกหลานเรามีนะคะ อยากเห็นไลน์ค่ะ บอกทีก็บอกว่าโทรมาก็ส่งภาพให้ดูด้วย ค่ะ ถ้าอยากเห็นภาพด้วยกันทั้งสองฝ่ายให้ add ไลน์ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรลูกหลานเรามีค่ะทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำให้ ค่ะ อันนี้ก็ลายดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นราคาที่หนึ่งพันหกร้อยบาทวันนี้ค่ะ อันนี้สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ ค่ะ ราคานี้ไม่ใช่เนื้อผ้าจากที่เหล่นะคะ เป็นราคาที่ ช่วงนี้ค่ะ เป็นราคาที่เบามากค่ะ ทุกอย่างราคาจะเบานะคะ ค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันตึงตัวทุกอย่างรัดตัวทุกอย่างค่ะ เรียก ค่ะมีการอันนี้ค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ ค่ะอยู่เป็นคนสุรินทร์ค่ะ พื้นที่สีแดงนะคะ จังหวัดสุรินทร์เป็นพื้นที่ที่ ค่ะตึงกำลังอยู่ตลอดนะคะ
ไม่ไล่ผ่าเท้าเสือนะแม่
ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ลายนี้ค่ะ คือลายดอกมะเขือค่ะ ค่ะผืนนี้ร้อยดาวค่ะ คุณแม่ก็หยิบขึ้นบ่อยค่ะ ลายไหนก็พอจำได้คุณแม่ก็แนะนำบอกไปนะคะ อันนี้ร้อยดาวยอดฮิตติดอันดับมาตลอดค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะช่วยช่วยคุณแม่นะคะ ทุกท่านค่ะ ลูกค้า เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะช่วยคุณแม่ค่ะ เพราะว่า กำไรก็ปลาทูเข่งหนึ่งเหมือนคุณแม่บอกนั่นแหละค่ะพันห้าห้าสิบอย่างนี้ก็ขายพันหกค่ะ ค่ะ บางทีปลาทูเข่งหนึ่งก็ไม่พอนะคะ เข่งหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทค่ะ <laughs> ได้แต่เข่งห้าสิบค่ะ ค่ะ พอได้อยู่กินเป็นวันๆไปก่อนค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ราคาผ้าไหมวันนี้ก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเลิศหรูดูเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เป็นสีออกสีอิฐนะคะ ค่ะลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะไอสไตล์ของคุณแม่ค่ะ จะไม่ได้นั่งไลฟ์ค่ะ จะยืนค่ะ คุณแม่ถนัดยืนไลฟ์นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ อันนี้สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ลายดอกพิกุลนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะผ้าสวยทุกผืนนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ค่ะลูกค้าถามมาเหมือนกันค่ะ บอกว่าคุณแม่ไม่มีผ้าไหมมือสองหรือคะ ค่ะยังไม่มีนะคะ ผ้าไหมมือสองหาไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะที่แม่ไปหาผ้าไหมมือสองคือไปที่จุด ค่ะ เป็นชายแดนนะคะ บอกกล้าไปหาดอกย่านเหยียบกับระเบิด กลัวไม่มีคนรับผิดชอบ ถ้าทหารเหยียบกับระเบิดมีคนรับผิดชอบ ค่ะไม่กล้าไปค่ะ มันเป็นแหล่งที่แม่จะไปก็คือแหล่งผ้าไหมที่ อำเภอพนมดงรักอำเภอ ไออำเภอไอ ไอที่เขาปราสาทไอที่ปราสาทตาเมืองทมนั่นแหละค่ะ ค่ะพนมดงรักก็มีอำเภอบัวเชษฐ์อำเภอกับเชิงช่องจอมสังขะที่แหล่งที่คุณแม่หาผ้าไหมค่ะ เป็นเขตพื้นที่สีแดงทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ช่วงนี้พักก่อนนะคะ ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ลายนี้คือลายพระเทพนะคะ พื้นผ้าเป็นสีค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ตอนเช้าคุณแม่ไลฟ์ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ เปิดหอกระจายข่าวค่ะ ตอนเช้าค่ะ มีเรื่องเล่าอะไรก็เล่าสู่พวก พี่น้องค่ะ ให้ฟังนะคะ ค่ะ ก็เป็นหอกระจายข่าวค่ะ เสียงเพลงเนี่ยค่ะ ค่ะนี่ก็ลายโฮนนะคะโฮนประยุกต์ใหม่สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนผืนค่ะเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะสวยนะคะผ้าผืนนี้ลายโฮนผืนนี้สวยนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะค่ะผ้ามาแต่ละเที่ยวค่ะลูกค้าก็ทักเหมือนกันอ้าวทำไมบางเที่ยวเห็นขายพันห้า ลูกค้าก็ต้องเข้าใจค่ะเหมือนปลาเราขายปลานี่แหละค่ะเหมือนปลาทูเข่งนี่แหละเข่งตัวใหญ่ก็ขายพันหกโอ้ก็ขายเข่งหกสิบเจ็ดสิบค่ะ ค่ะของแต่ละเที่ยวจะไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะคุณแม่ได้มาพันห้าห้าสิบคุณแม่ก็ขายพันหกค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะวันนี้นะคะ ค่ะช่วยช่วยคุณแม่นะคะลูกค้า เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่าน <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ อันนี้ก็ลายค่ะเป็นลายแหนะคะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะเลิศหรูดูเด่น หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะลูกค้าทุกท่านค่ะของคุณแม่ทุกท่านที่น่ารักของคุณแม่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยแม่รักนะคะ ค่ะแชร์ด้วยค่ะแชร์ช่วยด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะขอกำลังใจแชร์ด้วยนะคะ ค่ะกดติดตามกดแชร์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทหกร้อยบาทค่ะคุณแม่พูดผิดนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทคำที่พูดผิดก็อย่าเราอย่าเอาไป อย่าไปคิดนะคะ ค่ะเรามีอายุแล้วค่ะความ ความคิดมันมันก็หลงหลงลืมลืมค่ะอันนี้ก็ลายสวยนะคะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะดูซูมใกล้ๆนะคะ ค่ะผืนนี้มีสี่เม็ดนะคะท่านจะไปตัดชุดชุดได้นะคะเป็นสี่เม็ดนะคะมีสองผืนค่ะผ่าผืนนี้มีสองผืนนะคะ สี่เม็ดคุณแม่สีเอาค่ะถ้าคนไหนสีเอากับคุณแม่ตัดออกเป็นแบ่งให้เป็นสองเม็ดได้ค่ะเพราะว่า ผ่าเนี่ยค่ะความยาวเนี่ยค่ะใส่แต่ละคนนี่อยู่สองเม็ดเด้อค่ะค่ะคุณแม่ตัดแบ่งให้เด้อค่ะตัดแบ่งให้ค่ะสองเม็ด ค่ะขันผู้ใดสีเอาค่ะแต่ว่าผืนนี้บ่ท่านได้ตัดแยกออกค่ะเป็นผ่าสี่เม็ด ค่ะเพิ่นจะเอาไปตัดชุดก็ได้ค่ะเป็นชุดก็ได้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสี่เม็ดนี่ค่ะไม่ใช่ว่าหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ลูกค้าของคุณแม่ฟังคุณแม่บรรยายให้ชัดเจนนะคะมันเคยมีผิดมีถูกแล้วค่ะ ค่ะผ้ามีสี่เม็ดนี้ มันจะอยู่ที่หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อยบาทแล้วค่ะ เป็นสามพันสองนะคะสี่เม็ดนะคะ ถ้าท่านรับสองเม็ดก็จะตัดแบ่งให้ก็คือราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะฟังคุณแม่บรรยายให้ชัดเจนนะคะ เพราะว่ามีผิดมีถูกกันแล้วค่ะ คุณแม่พูดอย่างนี้ค่ะ ก็นึกว่าแต่ผ้าสี่เม็ดราคาพันหกไม่ใช่นะคะ ผืนหนึ่งราคาพันหกร้อยบาทนะคะสองเม็ดค่ะ แต่ผ้าผืนนี้มีสี่เม็ดนะคะ ค่ะ ฟังคุณแม่บรรยายให้ชัดเจนนะคะ ค่ะ ผ้าผืนนี้มีสี่เม็ดค่ะ เราตัดแบ่งให้ค่ะ ท่านจะเอาสองเม็ดเราตัดให้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกเนื้อผ้าหนามากเป็นไหมน้อยนะคะ แต่เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ตาตาอาบน้ำเลยค่ะ ตา อ่า เพราะว่าคุณแม่จะเดินทางออกไป ไปขาย gift shop ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้คุณแม่ขาย gift shop ด้วยค่ะ มีหลายแบบนะคะ แต่คุณแม่ไม่ได้โชว์ค่ะ ผืนนี้ก็เป็นลายค่ะ เรียกว่า ลายดอกกระเจียวผืนผ้าเป็นสีเขียวนะคะ ค่ะ คุณแม่อัดคลิปถ่ายวิดีโออัดคลิปว่าให้ลูกชายแอดมินเป็นลูกชายตอบอยู่บ้านนะคะ ค่ะ เขาจะเป็นแผนกขายผ้าไหมอยู่บ้านค่ะ โทรหาคุณลูกชายเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่จะได้ออกไปข้างนอกค่ะ ค่ะไป เป็นขายเครื่องประดับนั่นแหละค่ะ คุณแม่ไปขายที่แผงของคุณแม่ค่ะ ที่ตลาดค่ะ ค่ะ เป็นขายเครื่องประดับค่ะ เป็นทองเคนั่นแหละค่ะ แล้วก็มี gift shop ด้วยค่ะ เป็นของสวยงามนะคะ แต่ผ้าไหมลูกชายจะเป็นคนขายอยู่บ้านค่ะ ทักหาศูนย์เก้าแปดได้นะคะ ค่ะ คุณแม่จะแจ้งให้ทราบค่ะ ศูนย์เก้าแปด เป็นเบอร์ของลูกชาย เขาจะนั่งขายผ้าไหมอยู่บ้านนะคะ ค่ะ คุณแม่ไล่ให้ค่ะ แต่เขาไม่ได้ไล่ค่ะ เขาจะไม่รู้จัก เพราะว่าเขาไม่รู้จักลายผ้า เขาบอกว่าลายผ้าไอ้บอกลูกค้าไม่ถูก อันนี้ค่ะ เป็นผืนผ้าเป็นสีเทานะคะ สวยไม่สั่ง สวยไม่จืดจางค่ะ เป็นขอล้อมดอกลาวดีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ สีเทาค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ก็กลับภาพเร็วหน่อยนะคะ ค่ะ ขอดูภาพนิ่งค่ะ ชัดเจนนะคะ ค่ะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ คุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ วันนี้คุณแม่ได้แต่ผ้าราคาพันหกมาเป็นราคาสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ผ้าสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่ค่ะ ไหมสองเส้นตีเกลียวหมุนใส่กันแล้วก็มาสอดแซมนะคะ ค่ะนี่ค่ะดูลายนะคะ ค่ะ เป็นผ้าสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ มันจะเป็นลายค่ะ ค่ะสวยนะคะ อันนี้สีเทามุกค่ะ สวยค่ะ ลายแหค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะทำไมถึงแตกต่างราคาราคามันจะแตกต่างกันตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าเขาคัดเกรดเหมือนกันนะคะเท่าแก่ค่ะเป็นผ้าหลุดค่ะแต่เท่าแก่ต้องคัดเกรดราคาพันหกกับราคาพันห้านะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะลายสวยนะคะ ค่ะโทรทักโทรแจ้งคุณแม่เลยค่ะท่านชอบลายไหนค่ะ ค่ะถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรของคุณแม่นะคะ ค่ะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้ค่ะอันนี้สีเทามุกนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะค่ะลายนี้ก็เป็นงานเข้าใหม่ค่ะบางทีก็เก็บตกจากผืนนั้นก็มาใส่ผืนนี้ประกอบกันทำให้มันสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะเทามุกนี่ก็สวยค่ะเป็นออกสีแบบสีตุ่นๆนะคะสีแบบไม่ฉูดฉาดค่ะ มันจะออกโทนสีแบบสีพาสเทลนะคะพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะผ้าสามตะกอทอมือสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะค่ะเป็นผ้าคัดเกรดนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นงานเข้าใหม่นะคะวันนี้ค่ะผ้าหลุดจำนำเข้าใหม่ค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าขอนะคะลายขอค่ะเป็นลายขอขั้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะลายมีขอขั้น ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะมีขอขั้นนะคะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะจะไปให้คุณยายคุณย่าของเราเป็นของขวัญของฝากก็โทรทักโทรบอกคุณแม่ค่ะแคปหน้าจอมานะคะ ค่ะบางทีก็บอกหมายเลขมาก็ได้ค่ะรหัสมาที่ติดไปค่ะ ค่ะเพราะว่าให้ลูกค้าดูง่ายค่ะติดหมายเลขค่ะ ค่ะมันจะได้ทักมาเวลาเราทักมาจะได้ดูตามหมายเลขให้นะคะ ค่ะสวยค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะเป็นลายเล็กๆค่ะลายดอกผักขะแยงค่ะงานขาวดำสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเขาเรียกว่าลายดอกผักขะแยงค่ะนี่ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนี่สวยนะคะ ค่ะเป็นไหมสอดเส้นค่ะเวลาทอไปก็เอาไหมค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นงานค่ะ ค่ะงานสวยไม่ส่างงานค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเป็นผ้าสีผืนผ้าสีดำนะคะ ค่ะท่านไหนอยากได้ค่ะเป็นงานขาวดำก็โทรบอกคุณแม่นะคะ ค่ะนี่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขอขั้นนะคะ สวยนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บุญรักษาพาคุ้มครองค่ะ